สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้พลอยจะมาทำเมนูที่ชื่อว่า ต้มยำไก่บ้านใส่เห็ดฟางกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวัตถุดิบมีอะไรกันบ้างนะคะ นี่ค่ะนางเอกวันนี้ไก่บ้านค่ะ ไก่บ้านแท้นะคะ นี่ค่ะเนื้อเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้ไม่มันนะคะ หนังบางนะคะ ต้ม 10 นาทีก็ทานได้เลยนะ ถ้าเป็นไก่บ้านแท้พลอยจะใช้ประมาณครึ่งตัวนะคะ เพื่อนๆแบบนี้ ตับค่ะเพื่อนๆตับพลอยจะใช้2พวงแบบนี้นะคะ ใส่ต้มยำอร่อยค่ะ ไม่ทานไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็เห็ดฟางค่ะพลอยจะใช้3ดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็ มะเขือเทศสีดาค่ะ ลูกใหญ่ๆ3ลูกเช่นกันค่ะ ตะไคร้ค่ะใช้4ต้นค่ะ หัวข่าค่ะใช้ประมาณเกือบ1แง่งค่ะ ตรงอ่อนๆนะ ใบมะกรูดประมาณ5ใบค่ะ ต้นผักชีใบเลื่อยและผักชีไทยนะคะ รวมกัน1กำมือแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีหอมแดงด้วยนะคะ อีก3หัวนะคะเพื่อนๆนะ เครื่องปรุงค่ะ น้ำมะนาวคั้นสด1ทัพพีค่ะ น้ำปลา1ทัพพีค่ะ นะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัว1ช้อนชานะคะ แล้วก็นี่นะคะ น้ำเปล่านะคะ จะใช้ขวดละ10 บาทนะคะเพื่อนๆ600 ml 1 ขวดแบบนี้นะคะ ในการทำต้มยำ1ชามใหญ่ๆนะ แล้วก็พริกค่ะพลอยจะใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ ครึ่งทัพพี แล้วก็ พริกทอดนะคะ ประมาณ15 เม็ดนะ แล้วหั่นเห็ดฟางกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เห็ดฟางนะคะ ดอกใหญ่ๆพลอยหั่นผ่าสี่แบบนี้เลยค่ะนะ ถ้าเพื่อนๆดอกเล็กก็ผ่าครึ่งก็ได้ค่ะ แบบนี้เลยตะไคร้ค่ะพลอยจะหั่นฉลับนะคะ4ต้นใช้แค่ครึ่งต้นเท่านั้นนะ หอมค่ะต้นส่วนที่หอมสุดเขาจะมีอยู่แค่ครึ่งต้นเท่านั้นค่ะ หั่นแบบนี้ไปเลยค่ะ เตรียมทุกอย่างรอไว้จะได้ง่ายเวลาทำนะคะลูกค้านะคะ แล้วก็หัวข่าค่ะ ตัดต้นทิ้งไปเลยนะคะ เอาตรงบริเวณหัวของเขาแบบนี้อ่อนๆนะคะ ใช้เนี่ยประมาณทัพพีหนึ่งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนะ ต้องการความหอมค่ะนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ต้องอ่อนนะ ถ้าอ่อนเขาจะหอมแก่ไม่หอมนะคะ ประมาณ 5 ใบค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็จะง่ายเวลาเราเข้าครัวเนาะ เห็นไหมคะ หน้าตาสวยไหมคะ แบบนี้ดูสิคะ เราเตรียมไว้ให้พร้อมแบบนี้เลยนะคะ ใบมะกรูดอ่อนๆแบบนี้คือหอมมากนะคะ แล้วก็ต้นผักชีของเราค่ะ หั่นประมาณ2เซนแบบนี้รวมกันไว้เลยแบบนี้นะคะ ได้ประมาณ2ทัพพี เอาไว้ใส่ต้มยำด้วย เอาไว้แต่งหน้าด้วยนะคะ ทั้ง2อย่างเลยค่ะ ต่อไปค่ะ มะเขือเทศสีดานะคะ หั่น3ลูกค่ะ ผ่าครึ่งเหมือนเดิมค่ะ ตรงบริเวณขั้วเขาเราตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะได้สะอาดเนาะ แบบนี้ทำแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะผ่าซีกอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ มะเขือเทศเขาจะให้ความเปรี้ยวความนัวทำให้ต้มยำอร่อยมากขึ้นนะคะ เพราะพลอยจะตุ๋น สิ่งสำคัญเลยก็คือตุ๋นมะเขือเทศกับหัวหอมแดงไปก่อนน้ำซุปจะอร่อยมากๆ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ สูตรนี้นะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วมะเขือเทศของเราเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ เรามาบุบหัวหอมกันเลยนะคะ อันนี้คุณแม่สอนมา หัวหอมนี่นะคะ จะใช้ประมาณ3หัวนะ พลอยจะบุบพอแตกให้เขามีคลายความหวานเวลาโดนความร้อนออกมานะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ความหอมของเขาด้วยนะ หัวหอมเนี่ยไม่ใส่ไม่ได้เลย อร่อยตรงหัวหอมนี่แหละค่ะ กับมะเขือเทศนะคะ ต้มยำไก่ นะคะ แล้วเราก็ตำพริกกันเลย บอกแล้วเมนูนี้ต้องการความแซ่บความนัว ใส่พริกแห้งทอดไปเลยค่ะ 15 เม็ดนะคะ พริกขี้หนูสวนครึ่งทัพพี ถ้าเพื่อนๆไม่ทานเผ็ดก็ใส่แต่น้อยๆ หรือชอบอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่พลอยแนะนำนะคะว่าใส่2อย่างแบบนี้แซ่บมากค่ะเพื่อนๆ จริงๆค่ะ หอมด้วยแซ่บด้วยนะคะ กลิ่นนี่แบบ มาเลยค่ะ ลูกเพื่อนๆดูสีแซ่บขนาดไหน โอเค เราตักใส่ถ้วยรอไว้แบบนี้เลยนะคะ เพราะพริกแห้งเขาโดนน้ำมันอย่างเงี้ย จะหอมมากๆนะคะ ยิ่งเขาเนี่ยตอนนี้ทอดมาใหม่ๆเนาะ แล้วเขาก็จะมีความหอม ยิ่งเวลาโดนไฟแบบนี้ โอ้โห เพื่อนๆค่ะ เผ็ดร้อนสะใจหอมมากๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ไปเข้าครัวกันค่ะ ตั้งน้ำไปเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ เทคนิคยังไม่ต้องเปิดไฟนะ ใส่น้ำไป1ขวดแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆถ้าอยากทำแบบพลอยอย่าเปิดไฟนะใส่น้ำลงไปก่อนนะคะเทคนิคของพลอยอยู่ตรงนี้ค่ะพลอยจะใส่มะนาวคั้นสดลงไป1ทัพพีแบบนี้ทำไมถึงใส่เดี๋ยวพลอยจะอธิบายทีหลังว่าทำไมถึงต้องใส่ก่อนนะคะแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศนะคะแล้วก็เห็ดฟางเขาสุกยากมะเขือเทศต้องการความหวานนะคะแล้วก็หอมแดงต้องการความหอมและความหวานต้องการตุ๋นเขาก่อนเป็นอันดับแรกนะคะเขาจะได้มีรสชาติที่กลมกล่อมและอร่อยนะแบบนี้แล้วถึงค่อยเปิดไฟนะคะ นี่ค่ะเขาเริ่มเดือดปุ๊บเราก็ช้อนฟองเหมือนเดิมค่ะต้มอะไรก็แล้วแต่นะเราต้องช้อนฟองออกนะคะเพราะบางทีสิ่งสกปรกจากเห็ดจากผักอะไรอย่างเงี้ยทำให้รสชาติเปลี่ยนไปได้นะคะหรือจะคาวได้นะคะจะได้เห็นเพื่อนๆเห็นไหมว่าน้ำจะใสแบบนี้ค่ะถ้าใส่มะนาวก่อนนี่นะคะเทคนิคของพลอยใส่น้ำมะนาวก่อนเปิดไฟนะคะแล้วก็ไก่ค่ะ ใส่ลงไปเลยแบบนี้อย่าเพิ่งคนเขานะแค่เขี่ยเบาๆให้เขาจมน้ำนะแล้วถ้าไก่เขาคายเลือดออกมาก็ห้ามนะคะห้ามเทน้ำลงไปต้องทำให้เขาแห้งนะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ต้มยำเราคาวนะเลือดไก่เลือดเนื้อสัตว์เนี่ยห้ามเลยค่ะ ห้ามใส่ลงไปเราต้องเอาแต่ชิ้นที่แห้งเท่านั้นนะคะนี่เขาจะมีฟองดำๆของตับของกระดูกตรงเนี้ยเราก็ตักออกนะคะให้แบบ ให้ไม่มีฟองนะคะรสชาติจะได้ดีนะแล้วก็ไม่คาวนะคะเพื่อนๆเห็นไหมสีเขาจะไม่ได้เป็นสีขาวนะเขาก็จะเป็นสีน้ำสต๊อกกระดูกนะคะจะใสๆใส่ ตะไคร้และ หัวข่าลงไปก่อนนะใบมะกรูดทีหลังนะเพราะว่าอันนี้ค่ะกลิ่นเขาจะออกประมาณ10นาที นะคะแล้วก็ใส่ น้ำปลาลงไปเลยค่ะ1ทัพพีผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะผงนัว1ช้อนชาเพราะมะนาวเราใส่ไปตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเนาะนี่ค่ะเดือดแบบนี้แล้วนะใส่พริก2อย่างของเราลงไปเลยบางส่วนนะคะประมาณครึ่งทัพพีก่อนนะคะใบมะกรูดค่ะค่อยใส่พร้อมกับต้นหอมผักชีนะเพื่อนๆจำไว้นะเพราะว่าใบมะกรูดเขาโดนไฟได้แค่แป๊บเดียวที่หอมนะถ้าไปต้มนานเขาจะไม่หอมแล้วนะเทคนิคนะคะเพื่อนๆดูสีสัน เป็นไงคะแซ่บไหมคะเนี่ยเห็นไหมมะเขือเทศเขาจะเปื่อยก่อนนะคะเห็ดก็ได้ที่หอมใหญ่ก็คายน้ำหวานๆออกมานะคะ แซ่บมากเพื่อนๆบอกเลยนะแบบนี้นะต้องเป็นพริกแห้งทอด แล้วจะเข้ากันมากกับต้มยำไก่บ้านแบบนี้ไปค่ะเดี๋ยวเราไปตักที่โต๊ะกันวันนี้ ตั้งชามรอไว้เห็นไหมพอจะได้1ชามใหญ่เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะทำยังไงได้1ชามใหญ่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ สีสันนะคะเพื่อนๆนะนี่อย่าเพิ่งตกใจนะว่าทำไมซีดไม่ได้ซีดนะคะกำลังตักอยู่สียังไม่คงที่นะคะเพราะพริกยังไม่ลอยตัวขึ้นมานะจะเห็นน้ำใสๆก่อนเห็นไหมน้ำเขาจะไม่ขุ่นขาวคลึกคลักอย่างนี้นะคะเขาจะมีความใสน้ำกระดูกเห็นไหมมีตับหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะมีพริกแห้งนะคะให้เขาเซ็ตตัวแป๊บนึงเห็นไหมเขาก็จะมีความแซ่บลอยขึ้นมาเพื่อนๆดูสิคะโอ้ยน่ากินไหมคะแซ่บด้วยอร่อยด้วยเห็นไหมคะสีสันจัดจ้านแล้วคือจริงๆก็คือแซ่บมากบอกเลยสูตรพลอยนี่นะตักทุกอย่างมาเลยค่ะเดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆดูนะทั้งเนื้อไก่ นะคะแล้วก็ตับ นี่พากไปก็คือน้ำลายไปด้วยนะคะอยากทานตับแบบนี้นะคะแล้วก็เนื้อไก่ค่ะเพื่อนๆใส่ทุกอย่างลงมาเลยแล้วก็พริกแล้วก็เห็ดแบบนี้ไปค่ะชิมกันดูนะคะ รสชาตินะคะก็จะเปรี้ยวๆเค็มๆ เผ็ดๆแซ่บๆหอมถึงเครื่องสะใจนะคะเพื่อนๆนะคะอร่อยจริงๆลองทำตามดูนะคะได้ชามใหญ่มากนะสำหรับวันนี้นะคะพลอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พลอยหน่อยนะคะพลอยตั้งใจทำทุกคลิปนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้พลอยลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ